ไปทำงานอะมันไม่เคยเห็นนะ ลูกเขา
ไม่เคยเห็นหรอกมันอยู่กันนู้น อยู่กันราชบุรีนะ
นะ
หน้าตาดีลูก
อืมจมูกโด่งเนาะ
อืม เออหวัดดีหวัดดี
เออนะไปรุ่นใช่ป่ะ ชื่ออะไร
ไอ้จ๊ะ น้องมันชื่อไอ้จ๊ะ
นะ
นี่มันไอ้จ๊ะ
โอ
พี่มัน้ บวชนาคอีกนาคหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งเอาลักนาคท่องนาคพอแล้ว ไม่ต้องเอาเยอะ เวลาไม่มี ไม่มีใช่ไหม <laughs> ลูกใครวะ นั่งยกมือไหว้ เดี๋ยวให้เขานำหน้าแล้ว เดี๋ยว ไป
โลไปหน้าบอร์ดก่อน
ไม่มีเครื่องแห่ใช่ไหม ลูกล้านน้อยให้เยอะเลยแย่วอ่ะ ล้านเขาเยอะ
อืม
ตัวเล็กตัวน้อย
อืมตัวเล็ก
<laughs>
ประชากรยิ่งน้อยอยู่มีเยอะๆดี
มันน่ารักแบบนั้นเหรอลูกล้าน
มาเดินคู่กันพี่โล
โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
ตัว น้อยๆเลย โอ้โห
สวยเองเนี้ย
อืม
ก็มาให้เรียกไปคนแล้วนะ
ตัวเล็กตัวน้อยน่ารัก
โอ้ยเจ้ายิ่งเลยไปเดินคู่กัน เป็นเจ้ายิ่ง ไปเดินคู่กัน
พี่แตนเรียกพี่แตนได้ยังไงนะยายแม่แตนสิ
อืม
เขาบอกให้เรียกแม่แตนสิ
อืม
เจ้ายิ่งแล้วคนไม่ใช่แล้วให้เป็นเจ้ายิ่งเลย
รู้เรื่องเลยเนี่ย
ยาย
เป็นเป็นอะไร
บอกเด้อยายอาบน้ำยายเรียนไว้เบาๆไม่ได้ลึกๆยาย
เหนื่อยแทนกางเกงว่ะ เหนื่อยแทนกางเกงนางอ่ะ
อืม
นางเดินไม่สะดวกแล้วน่ะ
ป้าอื้อ แม่ทอดเสื้อเบาๆไม่เป็นหรอก ป้าสั่งเบา เฮ็ดยังมาได้เดี๋ยวมันฟ้องแม่
<laughs>
เออ
ใครจะไปนั้นไม่ได้
โอ้ โอ้ตายแล้วคงคือบ่ฮักเขาละเหอ
ก็วนสาย
แล้วแม่คนค่าดีๆแบก
เราต้องไปตั้งตรงนู้นไง
ฮะ
นำเขาไปเราไป
เขาวนข้างนอกใช่ไหมมันอยู่ข้างใน
เรียกเขามาทางนี้ มาทางพี่
เขาเอารถไอ้นี่มาแห่แล้ว
เออ ค่อยคึกคืนน่ะ
นี่มาอยู่กับยายนี่มาอยู่กับยาย
โอ้ย
<laughs> มากับเขาเลย ค่าดี
ไอ้ทองบังคับไอ้ทองมาแล้วก็เช้ามาก็ไข่เลย ไอ้ทองไม่งั้นแม่คุณจะมาไงล่ะเข้าไปกันหมดแล้ว
ไอ้ท็อป ไอ้ท็อปมึงมาเข้าเหรอพาแม่คุณมา
แม่คุณไปไม่ได้สิที่เหลือเครื่องเราก็ไม่ไว้ใจตัวเรา
โอ้ขี่มันพัดอีจี้ไปจะตุ้มมั่งไม่เอื้อยนะไปไม่ทันรถ <laughs> เขานัด6 โมงครึ่ง
ไปนอก ได้รับไปพอไปรับไปแล้วมันเอาเราทิ้งไว้นู้น
<laughs>
ล่องพระเสร็จมันกลับมาก่อน ไอ้ทองก็ต้องคอย
ไม่ขออ่านหักได้ไม่ทันจะห้ามหรอกนะ
เราถ่ายร่างเขานะเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายข้างหน้าเขานะเนี่ย
ถ่ายละต้องไปทางโน้นสิ
<laughs> ถ่ายข้างล่าง
ไปถ่ายข้างหน้ามันไม่ได้จะเห็นเลยเห็นข้างล่างจะรู้ว่าใคร
นี่ทองล่างผา
เออถ่ายข้างหน้าโน้น
<laughs> ถ่ายนาคเนี่ยนี่ถ่ายนาค
เออถ่ายนะ
เดินรอบในครับ เพราะว่าเขาจะทำ
ไปเลยไปเลย ใครโหเสียงดีๆโหนะ ป้าโอ้ปุ้ยปุ้ยถ้าโหเสียงนี้ก็โหดีลานนะโหดีลานนะ เออลานเนี่ยเออตะไกตะไก